สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้กลับมาอีกครั้งกับเกม Blox Fruits นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมพี่จะมาทำกดคูณ1ชั่วโมงนะครับผมจากเลเวล 1506 นะครับผมจะได้เลเวลเท่าไหร่นะครับก็คือตอนนี้พี่ไปโลก3แล้วนะครับผมแต่ไม่ได้ฟาร์มต่อเลยก็คือไปทำคอนเทนต์นั้นคอนเทนต์นี้นะครับผมดูเงินพี่ด้วยเหลือ 500,000 นะครับผมทีนี้พี่ก็เลยจะมาทำว่าถ้าพี่กดคูณ1ชั่วโมงเนี่ยแล้วฟาร์มอย่างเดียวเลยนะฟาร์มเลยแบบฟาร์มยับยับเลยแบบใช้ทุกเวลากับการฟาร์มฟาร์มและฟาร์มดูซิว่า1ชั่วโมงเนี่ยจากเลเวล 1,500 เนี่ยมันจะได้สักเท่าไหร่นะมันจะจบที่เลเวลเท่าไหร่นะครับผมโอเคครับแต่ก่อนที่จะไปนะครับผมน้องๆไม่ต้องสงสัยว่าทำไมพี่ถึงอยู่โลก2นะครับผมทำไมพี่ไม่ไปโลก3ทำไมพี่ถึงมาเกิดที่โลก2นะจริงๆอ่ะพี่อ่ะทำคอนเทนต์บางคอนเทนต์อยู่นะแต่ว่ายังไม่เสร็จนะครับผมแล้วก็มีสูตรจากน้องๆทางบ้านนะครับผมก็คือสูตรที่เขาให้สุ่มผลอ่ะตามประเพณีช่องเรามันจะมีการสุ่มผลใช่ไหมก็คือน้องก็มีสูตรให้เรานะครับผมก็อยู่โลกนี้พอดีนะครับผมพี่ก็เลยกะว่าจะมาสุ่มผลก่อนแล้วค่อยไปโลก3นะครับผมแล้วก็ค่อยไปฟาร์มแล้วก็เดี๋ยวสุ่มปิดที่โลก3อีกทีนึงนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปสุ่มผลตามประเพณีช่องเรากันก่อนครับวันนี้มีสูตรจากน้องๆทางบ้านนะครับ มาครับตอนนี้พี่ก็อยู่หน้า Blox Fruits กาชาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับผมมีสูตรจากน้องๆทางบ้านนะครับผมคนเก่าคนเดิมเจ้าเดิมเลยครับวันนี้น้องมีสูตรมานะครับผมสูตรจากน้อง EZ Spy Erogen นะครับผมบอกว่าพี่ครับวันนี้ผมมีสูตรเหมือนเดิมครับเราเรือไม่มี <laughs> 1 กระโดดหน้าคนสุ่ม2รอบ2วิ่งรอบคาเฟ่5รอบนะครับผม3กระโดดไปบนหัวคนนะครับผมแต่คล้ายๆอันที่แล้วนะแต่น้องบอกว่าผมพิมพ์ผิดนะจริงๆ3อ่ะกระโดดไปบนหัวคนสุ่มแล้วกดสุ่มครับผมโอเคแต่น้องไม่ได้บอกนะว่าได้ผลอะไรเดี๋ยวเรามาลองทำดูซิว่าเราจะได้ผลอะไรในวันนี้นะครับโอเคข้อหนึ่งก่อนเลยนะครับผมกระโดดหน้าคนสุ่ม2รอบครับจัดไปเลย1 2ข้อต่อมาวิ่งรอบคาเฟ่5รอบอีกแล้วนะครับผมผอมแย่เลยแบบนี้นะครับผมไปเดี๋ยวเราไปวิ่งรอบคาเฟ่5รอบกันครับผมไป5แล้วนะครับ <sighs> เหนื่อยมากวิ่งรอบคาเฟ่นี่เหนื่อยมากนะครับผมต่อไปนะครับผมกระโดดบนหัวคนสุ่มนะครับผมแล้วสุ่มนะครับผมพี่ต้องไปกระโดดบนหัวคนสุ่มแล้วสุ่มเลยใช่ไหมนะโอเคเดี๋ยวก็ขึ้นไปบนหัวคนสุ่มก่อนโอเคแล้วก็กระโดดแล้วสุ่มเลยนะครับผมมาดูกันซิว่าพี่จะได้ผลอะไรนะครับผมสำหรับสูตรนี้นะครับผมสวัสดี Blox Fruits กาชาเจอกันอีกแล้วนายเจอเราบ่อยมากเลยนะโอ้โหสุ่มโคตรแพงโอเคเรามาสุ่มผลปีศาจกันนะครับมาดูซิว่าสูตรของน้องสปายอินโนเจนรอบนี้จะเป็นอย่างไรครับผม โอ้โหถือว่าโอเคครับผมได้เป็นผลได้มานะครับทุกคนถือว่าสูตรนี้ไม่แย่นะครับผมถือว่าดีเลยนะสำหรับใครที่ยังไม่มีผลนี้ถือว่าเอาไปใช้งานได้เลยนะครับพี่น่าจะมีแล้วนะรู้สึกนะ ใช่ไหม ใช่ไหมใช่ครับผมก็เลยขออนุญาตวางไว้นะครับผมไม่ได้เอาไปนะโอเคพี่จะวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ โอเคครับมาครับเดี๋ยวเราไปฟาร์มกันที่โลก3นะครับผมเดี๋ยวมาดูซิว่าเลเวล 1,500 เนี่ยกด EXP คูณ2 1ชั่วโมงเนี่ยจะเพิ่มมากี่เลเวลครับผมไปเดี๋ยวเราไปกันเลยครับ มาครับตอนนี้พี่ก็มาอยู่โลก3ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมการเดินทางอันยาวนานก็ได้มาถึงซักทีนะผมได้ฤกษ์งามยามดี <laughs> ไปสู่เลเวลต่อไปกันแล้วนะครับหลังจากที่ทะเลถลายไปนะโอเคเดี๋ยวเราไปฟาร์มกันนะครับผม quest เราในวันนี้นะครับผม1ชั่วโมงจาก 1,506 ถึงเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกันครับผมใช้คำว่าฟาร์มตั้งแต่กดใส่โค้ดปุ๊บกดฟาร์มเลยนะผมอาจจะมีถ้าเกิดว่า quest เสร็จก่อนอาจจะมีเวลาเดินทางนานหน่อยนะผมพี่ก็ไม่รู้ว่าเกาะแต่ละเกาะไปไหนแต่ว่าระหว่าง1ชั่วโมงนี้พี่ก็จะทำ quest อย่างเดียวเลยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดู quest แรกว่าอยู่ตรงไหนกันก่อนเลยนะครับผมปุ๊บก็ปั๊บโอเค quest แรกอยู่แค่24เมตรข้างหน้านี้นะครับผมโอเคบอกก่อนนะครับว่าพี่ไม่เคยฟาร์มโลก3เลยนะ6เวลที่ได้มาคือไปทะเลถลายตีเจ้าทะเลแล้วก็ไปทำคอนเทนต์มานิดหน่อยที่โลก2นะผมก็เลยได้เลเวลมานะโอเคครับผมตอนนี้มันอยู่หน้า quest เรียบร้อยแล้วแต่ก่อนเราจะรับ quest เดี๋ยวเรารับ quest ก่อนเลยก็ได้นะครับผมโอเคตีเศรษฐีโจรสลัดก่อนเลยนี่เดี๋ยวเพื่อแบบว่าจะได้แบบใส่โค้ดแล้วเริ่มเลยเรามาดูว่าตรงไหนนะครับผมเศรษฐีโจรสลัดก็น่าจะตัวนี้ป่ะใช่ป่ะเศรษฐีโจรสลัดตรงไหนวะ น่าจะตัวนี้แหละอ๋อเศรษฐีโจรสลัดอยู่ตรงไหนวะมาถึงพี่ก็งงซะแล้วก็ตัวเมื่อกี้นี่ใช่ไหม pirate เนี่ยมันตัวเมื่อกี้หรือมันคือตัวนี้วะแป๊บนึงขอดู quest แป๊บนึงอ๋อโอเคน่าจะเป็นตัวนี้แหละเศรษฐีโจรสลัดนะครับผมตัวนี้แหละตัวนี้แหละโอเคเดี๋ยวพี่จะกดโค้ดขออนุญาตกดโค้ดแป๊บนึงนะครับผมแล้วพี่จะฟาร์มเลยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากนี้นะครับผม1ชั่วโมงพี่จะถึงตรงไหนจะไปตรงไหนนะครับผมมาเดี๋ยวเรากดโค้ดก่อนขออนุญาตใส่โค้ดแป๊บนึงนะครับโค้ดนี่เป็นโค้ดในคลิปพี่นะพี่ยังไม่ได้ใส่เลยนะครับน้องๆเรียบร้อยนะครับผมพี่กดโค้ดแล้วมาเดี๋ยวพี่ฟาร์มเลยครับผมไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมไป มาเปิดหาคลิปมาโอเค ลุยครับผมฟาร์มกันรัวๆโอ้โหมี skill ด้วยนะโอเคใช่แหละโอเค quest ขึ้นแล้วเดี๋ยวพี่จะฟาร์มหลังจากนี้รัวๆแล้วนะเดี๋ยวมาดูกันว่าพี่จะไปได้ถึงไหนนะครับผมแล้วก็มารับ quest กันต่อเนื่องเลยครับผม โอเค ผมเราก็รับ quest กันต่อแบบต่อเนื่องไวๆเลยนะครับผม อย่าช้าครับผม โอเค Stone นี่น่าจะเป็นบอสของ map นี้นะถ้าเดาไม่ผิดนะ เดี๋ยวฟาร์มไปเรื่อยๆแล้วครับผมเราจะฟาร์มกันแบบรัวๆนะครับผมแบบว่าไวๆเลยนะไม่คิดอะไรเยอะนะครับผมโอเค ฮาคีเราจะเต็มตอนไหนยังไม่รู้เลยนะเนี่ยเต็มตัวเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีตอนเสร็จ quest นี้นะครับ มาครับตอนนี้พี่ก็เลเวล 1524 แล้วนะครับผมก็คือไวนะบอกเลยว่าไวมากคือตีไม่กี่รอบเองก็ถึงแล้วอะครับผมต่อไปเดี๋ยวพี่ก็จะตีตัวข้างบนแล้วนะผมขึ้นทีละ2เวลสับกับ3เวลวนไปวนมานะผมตัวบนนี้บอกเลยว่า EXP เยอะกว่านี้อีกนะครับผมอันนี้คือพี่ฟาร์มแบบเร่งด่วนมากเลยนะตีพุ่งตีพุ่งตีพุ่งอย่างเดียวเลยนะครับผมเดี๋ยวดูกันว่าเราจะได้เท่าไหร่นะครับมาอัดอย่างเดียวอัดอย่างเดียวคอนเทนต์นี้จะเป็นคอนเทนต์ฟาร์มนะครับผมฟาร์มนะพี่จะตั้งชื่อคลิปแต่ละคลิปว่าเป็นตอนที่พี่เก็บเลเวลกำลังเติมใหญ่เนี่ยพี่จะตั้งเป็นว่าBlox Fruits The Series นะจะได้แบบดูว่าวิวัฒนาการของพี่อ่ะกว่าจะแบบว่าเริ่มตอนแรกที่สู้กับกอซิล่าเนาะอะไรเงี้ยโอเคเดี๋ยวพี่ไปตีตัวต่อไปก่อนนะครับผม quest ต่อไปตัวข้างบนนะครับผมแบบว่าพี่ตีกอซิล่าอะไรเงี้ยว่าตอนแรกเนี่ยที่พี่สู้กอซิล่าเนี่ยมันเป็นยังไงนะแต่มาตอนนี้แบบพี่มาสู้กับตัวนี้แล้วอะไรเงี้ยครับผมโอเคเดี๋ยวเราฟาร์มกันต่อยาวๆเลยนะครับผมโหมันมอนมันอยู่ทั่วปัตตภีเลยแต่มอนเยอะนะตรงนี้มอนถือว่าเยอะนะไม่น้อยเลยเรียบร้อยครับผม quest โอ้โหโอเคเดี๋ยวพี่ไปฟาร์มต่อนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันต่อว่าตัว Stone คืออะไรนะเดี๋ยวเราฟาร์มกันต่อเนื่องเลยครับ โอเค ตอนนี้พี่ก็เลเวลเป็น 1547 แล้วนะครับน้อง อีกเลย3เลเวลเท่านั้นพี่ก็จะได้ตีเจ้าตัว Stone แล้วนะ ตัว Stone น่าจะเป็นบอสของ map นี้นะ ถ้าเดาไม่ผิดนะครับผม แล้วพี่ก็ได้อะไรมาไม่รู้นะ เป็น pineapple นะ แต่ว่าพี่ไม่อยากจะมานั่งเปิดดูก่อนนะ เดี๋ยวมันจะเสียเวลานะผม พี่ก็เลยจะไว้ค่อยเปิดตอนครบ1ชั่วโมงแล้วนะผม ตอนนี้เวลาก็ผ่านไป 15 นาทีแล้วนะครับผม เหลือ 45 นาทีนะ เดี๋ยวมาดูกันซิว่าหมดก่อนเนี้ยพี่จะเลเวลเท่าไหร่นะครับผม แล้วจะได้ไปจากเกาะนี้ตอนไหนนะครับ นี่เจอแล้ว Stone โอ้โหวิ่งไปหาเลยขนาดนั้นมาเดี๋ยวเรามาตีเจ้า Stone กันนะผมว่าจะเป็นยังไงนะผมมาเลย Stone ครับไม่เคยกลัวเจ้าอยู่แล้วข้าคือผู้พิชิตโลก2โลก1โลก2มาแล้วนะครับผมข้าจะเจอเจ้าแล้วข้าจะจัดการเจ้าซะแต่ว่าเจ้ามี skill อะไรหรือเปล่าเฮ้ย skill เจ้ามันเป็นเม่นเหรอ เฮ้ยมันเป็นเม่นอีกแล้ว <laughs> ตัวนี้มีอะไร drop ไหมไม่รู้นะผมแต่เราก็จะตีเพื่อ quest เท่านั้นนะครับผมไม่ได้สนใจอะไรจะ drop อะไรมาค่อยสรุปกันทีเดียวนะครับผมเราเสียเวลาในการเดินหาเมื่อกี้มาสักพักแล้วนะครับผม เรียบร้อยครับผมโอเคเดี๋ยวเรากลับไปรับ quest ต่อนะผมโอ้โหขึ้นมา3เรื่องเดี๋ยวเราไปตีกันต่อเลยดูซิว่าเราจะได้ไปตอนไหนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราได้ไปเกาะอื่นแล้วแน่นอนครับ โอ้โหอย่างไกลครับผมเดี๋ยวนะเดี๋ยวเราล่องเรือกันไปเลยแล้วกันครับผมว่าจะเป็นยังไงนะผมไปโอ้โหเดี๋ยวตกเรือตกครับผมต้องรีบแล้วต้องทำเวลาหน่อยนะตัวขายเรืออยู่ไหนตัวนี้ใช่ไหมขอเรือลำใหญ่เลยเรือสวานเรือของโดฟามิงโก้อ่ะดีมากโหลดช้าด้วยขึ้นเรือ โอเคไปครับเดี๋ยวเรามุ่งหน้าสู่เกาะ840 เมตรนะครับผมน่าจะเป็นเกาะอะไรสักอย่างนะพี่นะไม่รู้เลยนะครับผมว่ามันคือเกาะอะไร
A few moments later.
โอเคเดี๋ยวเรามารับ quest ก่อนเลยนะครับผมอย่างรวดเร็วนะอย่ารีรอโอเค ตีทางด้านของ Dragon Crew Warrior ตรงนี้ไม่มีบอสนะ Dragon Crew Warrior นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราแปลงร่างเป็นพระปึ๊บ Dragon Kill Warrior โอเคโอ้โหโอเคถือว่าใช้ได้อยู่แล้วตรงนี้โอเคเดี๋ยวเราหวดมันเลยมาอย่ารีรอนะครับผมเดี๋ยวพี่จะฟาร์มไปรัวๆรัวๆนะครับผมวิ่งไกลแต่ก็ไม่ได้ไกลมากนะพื้นที่มันค่อนข้างจะดีนะแต่ว่า Archer อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะครับผม อันนี้มันเรียกว่าเกาะอะไรพี่ยังไม่รู้เลยนะเอาจริงเมื่อกี้ก็ลืมดูชื่อด้วยคือแต่ละเกาะก็จะมีชื่อใช่ไหมแบบพี่จะชินกับแบบเกาะคาเฟ่โลก1โลก2เกาะลิงเกาะสกายเฟียอะไรเงี้ยแต่โลกนี้คือแบบไม่รู้เลยมันเรียกว่าเกาะอะไรบ้างนะครับผมตีคาตาคุรินี่เกาะโฮเค้กไหมตรงนั้นเกิดพอดีถูกวิ่งอย่างไกลเลยว่ะ <laughs> มันรีกันเกิดพอดีนะผมแต่ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวเราฟาร์มกันไปอย่างต่อเนื่องต่อเนื่องรัวๆเลยนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันซิว่าครึ่งชั่วโมงไม่แน่นะเกาะนี้อาจจะแบบเสร็จก่อนเงี้ยอะไรเงี้ยเสร็จก่อนครึ่งชั่วโมงแบบว่าได้ไปตีเกาะอีกเกาะหนึ่งอีกสัก quest หนึ่งอย่างเงี้ยนะผมโอเค เดี๋ยวพี่ขอตีฟาร์มก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราไปดู quest ต่อไปเลยทีเดียวนะครับผม โอเคครับผม quest เป็นอันสำเร็จเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนำทางตรงนี้แหละครับผมเดี๋ยวเราไปดูว่า Archer มันอยู่ตรงไหนนะ Unlock the Viking คืออะไรไม่รู้นะครับผมโอเคเดี๋ยวไปหาก่อน Archer เหรอโอ้ 60M เลยเหรอโคตรเยอะเลยอ่ะในนี้มันในนี้แน่เลยเนี่ยใช่อันนี้มัน Friendly Arena นี่มันที่สู้กันนี่หว่าไม่ใช่แล้วตู Archer โอ้โห Archer อยู่ไกลแน่เลยอ่ะไม่ใช่อยู่ฝั่งนี้แน่เลยดูจากทรงแล้วนี่ไงโอ้เอ้า Warrior แล้ว Archer อยู่ที่ใดเอ้าเนี่ยพี่เสียเวลาหาตรงนี้นะนี่มันที่เพื่อนสู้กัน Archer อยู่ฝั่งไหนวะเนี่ยเราขอตัวเล็กแป๊บนึงนะทุกคน ใช่ไหม Archer อยู่ข้างบนโอ้ Archer อยู่ข้างบนนะน้องๆโอเคพี่เจอแล้ว พี่จะขึ้นไปฟาร์มอย่างรวดเร็วนะครับผมวันนี้มันมีให้รับ quest ไหมพี่จะได้ไม่ต้องลงมาข้างล่างโอ้โหมันเดินไกลมากเลยนะเอาจริงมันเดินอย่างไกลเลยอะวันนี้มีที่รับ quest ไหมไม่มีต้องรับไกลมากๆเลยนะจริงๆรับอย่างไกลเลยอะแต่ไม่เป็นไรถือว่าเราทำตาม quest ไปนะผมแต่ถ้าจริงๆแล้วถ้าน้องๆแบบว่าถ้าน้องๆแบบจะบอกว่าเดี๋ยวถ้าน้องๆแบบว่าไม่ซีเรื่องแบบว่าต้องตีแต่ตัวเนี้ยน้องๆตีตัวล่างก็ได้นะ EXP มันก็ต่างกันประมาณ 2M นะครับผม แต่ว่าพี่ซีเรียสนะเหลือเวลาอีก19นาทีนะเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะเสร็จตรงนี้ตอนไหนหรือว่า EXP จะหมดก่อนหรือเปล่าไม่รู้สิพี่ไม่รู้ว่า25จะได้ไปเลยหรือว่า50นะถึงจะได้ไปจากตรงนี้นะผมไปเดี๋ยวพี่ขอฟาร์มตรงนี้ก่อนนะครับโอเค quest ไปต่อนะ quest อีกไม่ไกล quest บนนี้เองทุกคน quest อยู่บนนี้เอง quest อยู่บนนี้เองไปเดี๋ยวเราไปต่อกัน quest ข้างบนนะผมเกาะนี้นะโอ้เกาะนี้มันหลาย quest นะผมโอเคเดี๋ยวพี่ไปเกาะนี้ก่อนเลยแล้วกันนะมาครับตอนนี้เราก็มาถึง quest เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วเรากดตีกันอย่างรวดเร็วเลยนะเฟรมเมลเดอร์ทูแคก่อนเลยแล้วกันอยู่ตรงไหนเนี่ย กดแปลงร่างเป็นพระเลยนะผมเฟเมลเหรอเฟเมลอยู่ไหนวะโอ้ข้างบนมึงก็สรรหาข้างบนข้างบนเด้ตีตัวเนี่ย8ตัวมันอยู่2ฝั่งแน่เลยไม่รู้อะแต่ตีก่อนตอนเนี้ยโอ้โหแล้วมันอยู่ห่างปะเนี่ยมันมีฝั่งอื่นอีกไหมอะโอ้โหแล้วเวลาแบบเหลือ6นาทีสุดท้ายแล้วนะทุกคนเฟเมลเหรอเฟเมลมันอยู่ฝั่งไหนฝั่งนู้นแน่เลยอะนู่นน่ะนู่นน่ะใช่นั่นไงโอ้โหข้ามฝั่งไปตีโคตรเสียเวลาพี่พูดตรงนี้เลยนะเสียเวลามากแต่ไม่เป็นไรถือว่าเราอยากเสร็จตัวนี้ก่อนนะจริงๆแล้วแต่ว่าไม่น่าทันหรอกเพราะมันเดินยากดูดิทุกคนมันโอ้ยมีใจแอนด้วยมันมีบอสด้วยเนี่ยโอเคเอ้ยอีก2ตัวโอ้โหนึกว่าเสร็จแล้วเดินโคตรไกลแล้วก็กว่าจะกลับไปรับ quest เสร็จไปถึง quest โอ้โหอย่างไกลเลยโอเคเดี๋ยวพี่ขอตัวไปตีเจ้าตัวนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาเจออีกทีตอนน่าจะเวลาหมดแล้วล่ะเหลือ5นาทีสุดท้ายครับ มาครับตอนนี้พี่ก็เหลือเวลาอีก1นาที4วินาทีนะครับผมพี่คิดว่า quest ต่อไปพี่น่าจะไม่ทันแล้วนะ1นาทีนะต้องไปรับแล้วกว่าจะตีวนมาอีกนะน่าจะไม่ทันแต่เดี๋ยวรับก่อนลองรับดูก่อนนะครับผม โอ้โหน่าจะไม่ทันนะกว่าจะวิ่งถึงดูดิเฮ้ยรับอย่างไกลอ่ะ รับไกลมากเนี่ยน่าจะไม่ทันแล้วนะน้องๆโอเคเดี๋ยวเราหยุดไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับจะได้เห็นตัวเลขที่ชัดเจนนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราหยุดไว้ตรงนี้ก่อนนะครับสรุปผลนะครับผม EXP คูณ2 1 ชั่วโมงนะครับผมจากเลเวล 1,506 นะครับผมสู่เลเวล 1,639 นะก็เพิ่มมาประมาณ100โอ้โห136ว่ะ133 เวลเลยนะโอ้โหถือว่าเยอะมากๆนะผมแล้วก็มาสู่เกาะหนึ่งนะผม quest ก็เสร็จไปประมาณแบบ NPC ประมาณ2ตัวได้แล้วก็บวก NPC ตัวนี้อีกนิดนึงนะครับผมถ้าจะ quest ต่อไปก็จะเป็น 1650 นะครับผมก็ถือว่าภารกิจนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับผมต่อมานะผมสิ่งที่พี่สงสัยนะก่อนที่เราจะแบบว่าปิดคลิปนะส่งผลปิดคลิปนะผมพายแอปเปิลคืออะไรนะครับผมพายแอปเปิลมันคืออะไรอ่ะทุกคนเดี๋ยวพี่ขอหาข้อมูลก่อนนะครับว่าพายแอปเปิลเนี่ยมันไว้ทำอะไรนะครับผมมาครับพี่ก็ไปหาข้อมูลมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็คือไอ้เจ้าพายแอปเปิลเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่า item ที่ไว้ทำ quest ฮาคิสังเกต V2 นะครับผมก็คือเอาไว้ทำแหละแล้วก็รับ quest ได้ตอนเลเวล 1,800 นะครับผมคือตอนนี้พี่ก็ยังไม่ถึงนะครับผมกินได้ไหมนะครับผมเดี๋ยวมาดู status กันดีกว่าทุกคนนะผม status พี่เป็นยังไงบ้างนะ 399นะครับผมพี่กดลงป้องกันจนสูงสุดได้เลยครับผมเลยเดี๋ยวพี่จะลงดาบนะที่เหลือก็จะลงดาบหมดเลยนะครับผมปั๊บโอเคถือว่าวันนี้พี่ก็ได้มาฟาร์มกันอย่างแบบว่าเปรมนะเรียกได้ว่าเปรมไม่เคยตั้งใจฟาร์มแบบว่าข้างไวขนาดนี้นะครับผมที่ผ่านมาก็คือแบบฟาร์มแล้วก็แวบๆไปแวบๆมาไม่ได้ตั้งใจฟาร์มขนาดนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรานะครับผมจะไปสุ่มผลปิดคลิปกันที่โลก3นี่แหละครับผมเดี๋ยวเราจะไปสู่เกาะ เกาะนั่นแหละจำชื่อไม่ได้แล้วที่ไกลมากนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปสุ่มผลปิดคลิปกันเลยครับผมเดี๋ยวเราจะกลับมาใหม่นะเกาะนี้ตอนทำรอบต่อไปแต่ว่า ไปดีกว่าไม่มีอะไรหรอก มาครับตอนนี้พี่ก็มาอยู่หน้า Blox Fruits กาชาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับผมเราจะมาสุ่มผลปิดคลิปกันนะครับผมพี่จะใช้สูตรที่พี่เคยได้ผลบิ๊กมัมนะครับผมพี่จะใช้สูตรรักลุงตู่ <laughs> พูดแบบกระอักกระอ่วนใจมากรักลุงตู่นะครับเดี๋ยวเก็บก่อนตรงนี้ก่อนเห็นแล้วขัดตามาโอเคเดี๋ยวสูตรนี้นะครับผมง่ายๆครับผมแค่ยืนหน้า Blox Fruits กาชานะครับผมแล้วก็พิมพ์ในช่องแชทว่ารักลุงตู่ครับผมแค่นั้นแล้วก็สุ่มได้สปิริตนะครับผมเดี๋ยวพี่ลองมาพิมพ์เลยนะครับดูนะ รัก ลุง ตู่น้องๆอย่าว่าพี่นะมันเป็นแค่สูตรนะมันไม่ใช่เรื่องจริงโอเคครับผมหลังจากพิมพ์รักลุงตู่แล้วสุ่มเลยเดี๋ยวเราดูว่าเราจะได้ผลอะไรครับน้องๆกดเลยขณะนี้คุณมีอยู่ M4 โอ้โห 270,000 โคตรแพงเลยนะครับผมกดสุ่มเลยครับ โอ้โห มาครับโอ้โหเป็นยังไงกันบ้างกับการสุ่มบอกเลยว่า มันก็ไม่ได้แย่หรอกแต่ว่ามันแย่ตรงที่พี่มีแล้วเนี่ยแหละแล้วก็พี่ก็จะบอกว่าไงนะพี่ก็ไม่ได้ใช้อ่ะนะครับผมแต่สำหรับใครที่ยังไม่มีผลอะไรเลยนะตัวเปล่าๆแล้วหาผลที่มันฟาร์มเป็นสายโลเกียอยู่ก็น่าจะเหมาะนะครับแต่สำหรับพี่มันไม่เหมาะเลยสักนิดโอเคเดี๋ยวพี่ไปวางไว้ตรงเก้าอี้แล้วกันนะเผื่อมีคนมา trade ก็หยิบของพี่ไป trade เป็นไงกันบ้างครับวันนี้สำหรับการฟาร์ม EXP คูณ2 1 ชั่วโมงก็ถือได้ว่าเลเวลขึ้นมาก็โหเป็นร้อยกว่าๆอยู่นะ120 130 กว่าอยู่นะก็ถือว่าขึ้นมาเยอะมากๆครับผมและสูตรสุ่มผลของน้องๆนะครับผมต้นคลิปกับสูตรแล้วลุงตู่ผลไหนดีกว่ากันก็ลองคอมเมนต์กันดูนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่และจะได้มาคอมเมนต์กันอย่างเร็วด่วนจีนะครับและสำหรับน้องๆคนไหนนะครับผมที่มีสูตรสุ่มผลที่คิดว่าเจ๋งคิดว่าโหดหรือคิดว่าแบบสูตรนี้เก่งที่สุดในปัตตภีแล้วก็มาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะพี่จะเลือกสูตรของน้องๆมาไว้ต้นคลิปท้ายคลิปนะครับผมและสำหรับวันนี้พี่ต้องลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ